ฟังด่วน 23 รายชื่อทีมชาติไทยดวลญี่ปุ่นมาแล้วยืนยันอิชิอิเลือกเอง 100% พร้อมลุ้นบุ๊กเอกนิษฐ์ลงเจอซิตี้วันนี้เกิดอะไรขึ้นติดตามได้นะครับ คลิปนี้มาจัดเต็มเรื่องราวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยนะครับ ล่าสุดมีการประกาศรายชื่อในเกมที่จะไปอุ่นเครื่องกับทีมชาติญี่ปุ่นออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดิมทีเนี่ยอิชิอิและทีมงานจะประกาศกันในวันจันทร์ที่ 18 ธันวาคม แต่ปรากฏว่ายังมีบางสโมสรที่ยังไม่ตอบกลับมานะครับ ก็เลยทำให้ต้องเลื่อนไป ตอนแรกคาดการณ์กันว่าจะประกาศวันศุกร์ใช่ไหม แต่ด้วยกระแสของแฟนบอลที่ตั้งคำถามว่า เฮ้ย แล้วทำไมสโมสรน่ะไม่ตอบรับทีมชาติไทยให้เร็วที่สุดอ่ะ แล้วมันก็กระแสโจมตีอย่างหนัก พอเกิดกระแสแบบนี้ปุ๊บอ่ะเขาก็ เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วนะครับ ปรากฏว่าก็ได้รายชื่อมาครบแล้วนะครับ สโมสรก็ตอบรับหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รายชื่อ ประกาศออกมาแล้วน่าสนใจเพราะว่านี่จะเป็นการคุมทีมชาติไทยเกมแรกของมาซาทาดะอิชิเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งจะเจอกับญี่ปุ่นด้วยในวันที่ 1 มกราคมญี่ปุ่นเนี่ยประกาศรายชื่อไปก่อนหน้านี้พอสมควรแล้วนะครับ ตัวดังๆก็มากันครบเลย ขาดแค่มิโตมะ เอนโด โทมิยาสึ คูโบะแค่นั้นนอกนั้นตัวหลักๆมาหมดนะ อุเอดะ อาโอะ ทานากะ จุนยาอิโตะ ส่วนรายชื่อของทีมชาติไทยมีดังนี้นะครับ ไปดูกันเลย ผู้รักษาประตูเนี่ยเรียกมา 2 คนคือศิวรักษ์เทศสูงเนินนะจากบุรีรัมย์แล้วก็ปฏิวัติคำไหมจากทูแบงคอก แนวรับเนี่ยมีพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันจากบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็มีจาก BG เนี่ยอย่างจักรพันธ์ไพสุวรรณกับสันติภาพจันง่อม แล้วก็มีทูแบงคอกคือสุพันธ์ทองสง เอเลสดอลเลาะแล้วก็นิโคลัสมิเคลสันนี่เช็คอินถึงที่ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยนะ ส่วนกองกลางเนี่ยเรียกมาเยอะหน่อยครับ มีสารัชอยู่เย็น พิธิวัฒน์ปกเกล้า รุ่งรัตน์พิชา วิรเทพ เจริญศักดิ์ comeback กลับมาติดทีมชาติไทยอีกหนึ่งครั้งนะครับ มีบดินทร์ผาลา ปฐมพล แล้วก็สุประโชค เอกนิษฐ์แล้วก็กฤษดากาแมนนะครับ กองหน้าเลือกมา 3 คนด้วยกันคือธีรศิลป์แดงดาจาก BG ธีรศักดิ์เผยพิมายจากการท่าเรือ แล้วก็สุพนัทเหมือนตาจากโอเอสลูเวนนะ ซึ่งทั้ง 23 คนเนี่ยจะมีการเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมในวันที่ 27 ธันวาคม จากนั้นจะเดินทางไปที่ญี่ปุ่น 29 ธันวาคม แล้วก็เจอญี่ปุ่น 1 มกราคมนะครับที่สนามกีฬาแห่งชาติกรุงโตเกียว ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับ แข่งกันเที่ยงตรงตามเวลาประเทศไทยเลยนะครับคุณผู้ชม โอ้ถือว่าเป็นรายชื่อที่น่าสนใจอย่างมากนะครับ แน่นอนการประกาศรายชื่อทุกครั้งผมบอกเลยนะ มันไม่มีใครที่จะทำให้ถูกใจแฟนบอลหรอก ชุดนี้ที่เรียกกลับมาติดเนี่ยก็คือเจริญศักดิ์วงกร comeback กลับมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็ต้องยอมแล้วว่าในช่วงหลังฟอร์มของเจริญศักดิ์ ดูดีเลย แล้วก็อารุ่งรัตน์ก็ติด มีสันติภาพจันง่อมติดมาพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันพี่แชมป์ศิวรักษ์ก็มานะครับแต่หลายคนก็เรียกได้ว่าตั้งคำถามกับนักเตะที่ถูกมองข้ามไปอ่ะอย่างปรเมศ อาจวิไลแฟนบอลก็อาจจะตั้งคำถามว่าเฮ้ยปรเมศช่วงหลังฟอร์มดีกว่าธีรศักดิ์เผยพิมายนะ แล้วก็มีใครอีกอะที่ แบบมองว่าเฮ้ยสุภชัยใจเด็ดพีรนฉ่ำรัศมีใช่ไหม แต่สุดท้ายก็อย่างที่บอกนะครับว่าการเลือกนักเตะทีมชาติไทยเนี่ยไม่มีโค้ชคนไหนที่จะถูกใจแฟนบอล 100% แหละเขาก็มีเหตุผลของเขาแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นยุคซิโก้ยุคมาโน่รวมถึงยุคอิชิอิผลงานแหละมันจะเป็นเครื่องตอบแทนเป็นบทพิสูจน์ที่ดีเพราะฉะนั้นก็รอดูผลงานของทีมชาติไทยในยุคอิชิผมตื่นเต้นนะเรียกมาแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเล่นระบบ 4-4-2 ได้เลยนะ คือทีมชาติไทยในการอุ่นเครื่องญี่ปุ่นเนี่ยถามว่าขาดตัวหลักไหมก็ขาดนะขาดพี่เจชนาธิปอย่างที่ผมพูดไปว่า พี่เจชนาธิปเนี่ยสภาพร่างกายเขายังไม่สมบูรณ์อิชิก็เลยยังไม่เรียกมานะตอนนี้เพราะ ก็ยังไม่ได้มีจะเล่นไทยลีกยังกลับมาไม่ได้เพราะฉะนั้นมองว่าเดี๋ยวเก็บพี่เจไว้ในเอเชียนคัพดีกว่าเพราะพี่เจเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมชาติไทยอยู่แล้วนะครับ เป็นไงบ้างรายชื่อแล้วก็หลังจากมีการประกาศรายชื่อเสร็จครับคุณผู้ชมมันก็มีแฟนบอลไปตั้งคำถามว่าเฮ้ย เรียกมาแบบนี้อิชิเลือกเองเปล่าล่าสุดนะครับทีมงานมาดามแป้งเป็นทีมงานแอดมินก็มาตอบกลับแฟนบอลคนนั้นและยืนยันและ confirm เลยว่าทีมชาติไทย 23 คนที่จะไปอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นเนี่ย อิชิอิเลือกเอง 100% นะครับ เพราะฉะนั้น เนี่ยแหละคือนักเตะที่อิชิเลือกมา 100% เลย ก็ เป็นการยืนยันแล้วว่าไม่มีใครมาแทรกแซงอะไรแน่นอนอิชิก็ เนี่ยแหละก็หลังจากทำงานมาอย่างต่อเนื่องดูฟุตบอลไทยลีกดูฟุตบอลลีกอื่นๆมาเนี่ยก็ได้ 23 คนมาแล้วแต่ย้ำอีกครั้งว่านี่คือชุดอุ่นเครื่องญี่ปุ่นนะส่วนชุดเอเชียนคัพเนี่ยเดี๋ยวน่าจะเป็นอีกอาจจะเพิ่มตัวหลักๆมาอีกอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะ11 ตัวจริงก็น่าสนใจนะผมว่าอิชิคงจะใช้ 4-4-2 แหละในการเจอกับญี่ปุ่น ผมว่าหน้าคู่เนี่ย ถ้าเป็นแบบเนี้ยสุประชัยไม่มาผมว่าอาจจะใช้พี่มุ้ยคู่กับบุ๊กจะขึ้นเล่นตัวบนหน่อย แล้วก็ปีกซ้ายสุประโชคปีกขวาสุพนัท พมานเนี่ยกลางก็พี่ตังสารัตอยู่เย็น อาจจะคู่กับพิธิวัฒน์หรือไม่ก็กฤษดากาแมนเซนเตอร์เนี่ยจักรพันธ์ไพสุวรรณ เอเลสดอลเลาะแบ็คขวามิเคลสันแบ็คซ้ายธีรทรประตูก็ศิวรักษ์หรือปฏิวัติแต่ผมเชื่อว่าตอนนี้ปฏิวัติถูกวางให้เป็นมือหนึ่งของทีมชาติไทยยาวๆเนี่ย ไม่ว่าโค้ชคนไหนก็มาเนี่ยเขาจะเรียกปฏิวัติมาตลอดเลยนะเพราะว่ามาตรฐานเขาดีมากนะ ก็เป็นชุดนี้แหละคุณผู้ชมก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะ อยากเห็นปีกชุดนี้น่าสนใจเกมรุกอะมีทั้งเอกนิษฐ์สุประโชคจากเจลีก รุ่งรัตน์ที่ฟอร์มดีในฟุตบอลเอเชียนะ แล้วก็มีแก๊งท่าเรือที่เล่นดีช่วงหลังอย่างบดินทร์กับปฐมพล เสียดายเนื้อปรเมศนะ ธีรศักดิ์นี่ช่วงหลังก็ไม่ค่อยได้ลงสักเท่าไหร่นะไม่ค่อยได้ลงสักเท่าไหร่แต่ไม่รู้ผมว่าอิชิเขาคิดแบบไหนนะก็ลองดูสุดท้ายอย่างที่บอกว่าผลงานมันเป็นเครื่องพิสูจน์ครับคุณผู้ชม ถ้าผลงานดีการเรียกตัวแบบไหนเนี่ยมันก็ไม่ได้มีใครนี่หรอกใช่ปะล่ะถ้าผลงานไม่ดีก็อีกเรื่องแต่ในเกมอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นเนี่ยผมบอกเลยว่าผมอยากเห็นแค่ระบบวิธีการนะเรื่องของผลการแข่งขันนะผมทำใจได้แต่อยากดูว่า ทีมชาติไทยในยุคอิชิมันจะมีการเปลี่ยนแปลงวิธีการเล่นแบบไหนจากยุคมาโน่โพกิ้งบ้างเท่านั้นรอติดตามนะครับย้ำอีกครั้งว่าไทยเจอกับญี่ปุ่น1 มกราคมนี้ เวลาเที่ยงตรงนะครับถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีบอกเลยว่าโคตรจะน่าดูครับคุณผู้ชม ประกาศรายชื่อออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดถึงเรื่องนี้กันได้ว่าเป็นยังไง จากนั้นคลิปนี้ไปต่อกันที่เรื่องราวของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญากันหน่อยเดี๋ยววันนี้นะครับเวลา 1 นาฬิกาครับ อุระวะเรดเดมอนจะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกรอบรองชนะเลิศนะครับ คือแมนซิตี้เข้ามารอรอบนี้และในฐานะแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกส่วนอุระวะในฐานะแชมป์เอเชียเนี่ยเพิ่งผ่านขับเลออนทีมจากลีกเม็กซิโกมาด้วยการชนะนะครับได้ประตูจากอเล็กซานเดอร์ชัก ซึ่งเกมที่ผ่านมาเอกนิษฐ์มีชื่อแต่ยังไม่ได้ลงเล่นเป็นสกอร์ซ่าเลือกนากาจิมะก่อน แต่เกมนี้ผมมองว่าโอกาสมันจะแตกต่างจากเกมที่แล้วอ่ะเพราะเกมนี้ผมว่าบุ๊กมีโอกาสได้ลงนะ ถ้าเกิดเกมมันขาดอะไรแบบเนี้ยแต่ผมเชื่อว่าเกมนี้อุระวะจะสู้กับ แมนซิตี้สนุกอยู่นะแต่โอกาสโดนก็มีแหละเพราะอย่างที่บอกผมแมนซิตี้เขาเป็นทีมระดับโลกแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถึงแม้ฟอร์มจะไม่ค่อยดีแต่มาตรฐานของอุระวะกับซิตี้มันก็แตกต่างกันเยอะใช่ไหมแต่เป๊ป กัวร์ดิโอล่าก็เปิดใจถึงเรื่องนี้ก็บอกว่าเขาอึ้งในศักยภาพของฟุตบอลญี่ปุ่นในปัจจุบันเป๊ปบอกเลยว่าถ้าคุณดูทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยญี่ปุ่นมีการแข่งขันที่ดีขึ้นเอาชนะเยอรมันได้ฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกว่าเติบโตอย่างเหลือเชื่อนะตอนนี้ในช่วงตลอด10 ปีที่ผ่านมาพวกเขาเฉียบคมและรวดเร็วในการเปลี่ยนผ่านเพราะฉะนั้นแมนซิตี้ต้องระวังให้เป็นอย่างดีนะ ระดับเป๊ป กัวร์ดิโอล่ายังพูดถึงเลยส่วนสกอร์ซ่าเนี่ยโอ้โหเปิดใจก่อนพาอุระวะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะจริงๆเนี่ยสกอร์ซ่าเคยดวลกับเป๊ป กัวร์ดิโอล่าแล้วเมื่อ15 ปีก่อนนะโคตรนานคุณผู้ชมตอนสมัยสกอร์ซ่าเนี่ยเขาคุมทีมในลีกโปแลนด์อย่างวิสลาคาคอฟเจอกับเป๊ป กัวร์ดิโอล่า ในตอนนั้นเนี่ยคุมบาร์เซโลนานะครับสกอร์ซ่าก็ยืนยันว่าเขาจะทำให้อุระวะสู้กับแมนซิตี้ให้ได้สนุกที่สุดและอยากจะพาทีมผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศให้ได้นะครับลุ้นกันเชียร์นะผมอยากเห็นเจ้าบุ๊กลงไปสร้างประวัติศาสตร์หน่อยเกมนี้เนี่ย ผมว่าเอาพูดตามตรงถ้าเกมนี้อุระวะโดนผมว่าได้เห็นบุ๊กแน่นอน หรือ มันอาจจะเซอร์ไพรส์อะไรก็ได้นะ เพราะอย่างที่บอกว่าสกอร์ซ่าก็ชื่นชอบในตัวเจ้าบุ๊กถึงแม้จะไม่โดนอาจจะได้เล่นก็ได้ รอดูครับเชียร์กัน มันเป็นบริษัทของนักฟุตบอลไทยมากๆเลยนะครับตี 1วันนี้นะ ชิงแชมป์สโมสรโลกรอบรองนะครับ อุระวะเจอซิตี้ถ่ายทอดสดผ่านทาง True Sport 2 เป็นเกมที่น่าดูมากๆเลย อยากเห็นบุ๊กอะลองคิดภาพถ้าเกิดบุ๊กได้โอกาสลงเล่นอะไม่ว่าจะกี่นาทีก็ตามนะ คือเป็นตัวสำรองอะผมตัวสำรองไม่น่าจะเป็นตัวจริงหรอกเกมเนี้ยตัวจริงผมเดาได้เลยอุระวะไคโตะยาซุยเล่นมิดฟิลด์ตัวรุกกลางอัสกิอีโตะคู่กับเคนอิวาโอะหน้าก็มีเนี่ยมีโอคุโบะ แล้วก็อาจจะใช้เป็นเซกิเนะ แล้วก็ หน้าเป้าเนี่ยเป็นทางฝั่งของชินโซเอ้ยเป็นโชเซกันเต้เนี่ยก็ประมาณเนี้ยแบ็คขวาสกิอาจจะกลับมาเป็นตัวจริงบุ๊กก็ต้องรอโอกาสถ้าได้ลงลองคิดภาพบุ๊กลงไปนะได้ดวลกับรูเบนดีอาร์ตโรดี้อ่ะและนี่มันคือเกมระดับชิงแชมป์สโมสรโลกที่มีถ้วยระดับโลกเป็นเดิมพันอ่ะมันจะเป็นบริษัทมากเชียร์กันอยากเห็นบุ๊กลงสนามบุ๊กก็มุ่งมั่นตั้งใจอย่างเต็มร้อยแหละถ้าได้โอกาสเขาก็ใส่เต็มที่แน่นอนนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับที่สำคัญก็ฝากคุณผู้ชมนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ Channel ต้องซุยกันด้วยแล้วก็แนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ